โอเคครับ ได้ยินหรือเปล่าทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ย รักผมหรือเปล่า ถ้ารักผมชอบผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะ ที่ทุกคนนะครับ กดติดตามให้ผมนะ ก็ไม่รู้ว่าเราผมจะทำช่องถึงเมื่อไหร่นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์แน่นอนนะครับ ติดตามชมกันให้ดีว่าจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์ด้วยนะ เดี๋ยวไม่กดผมจะไปถีบถึงบ้านนะครับ โอเคครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในตำรา Free Fire Season ยี่สิบห้า นะครับ ก็มาดูกันว่าตัวละครปืนมีการปรับเปลี่ยนยังไง แต่ที่บอกไว้ก่อนว่าเหมือนกับซีซั่นยี่สิบสี่ นะครับ ก็คล้ายๆเดิม แต่เพิ่มเติมเนี่ยคือสับเปลี่ยนมั่วๆเลยนะครับ เพราะผมมาทำในโน้ตบุ๊กแล้ว เพราะว่าในกระดาษมันสิ้นเปลืองนะครับ ลบไปลบมาเดี๋ยวขาดนะฮะ นะครับ rank S นะครับ มีหกตัวนะครับ เอส เอส นะ มีดาชาโมโคแม็กซิม หงอโคงก็เริ่มมาใช้แล้วนะฮะ แล้วก็อโลกกับออโทนะครับ ก็เริ่มมาใช้กันแล้วนะฮะ นะ rank S rank A rank B นี่เยอะที่สุดแล้วนะครับ rank F นะครับ โคโน สเตฟี่ นิติกา ราฟาเอล แล้วก็มาโลนะครับ สาเหตุที่เอาโคโนกับมาโลลงมาเนื่องจากไม่มีคนใช้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ที่เหลือก็พอพอส่งนะครับ ก้าก็เจอใน rank Gold เยอะมากนะครับ ใน Battle Royale นะครับ ลงมาในโรงงาน โป้งโป้งโป้ง ผมยังต่อยไม่ตายอ่ะ นะ หมัดเดียวอ่ะ โอ้โห คือต่อยพอๆกันใน timing ที่พอๆกัน แต่เขาแต่เขาได้ kill นะครับฮะ ส่วนไนลินะครับ ตัวละครใหม่ยังไม่เข้านะ ก็จัดอยู่ใน rank F อยู่นะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเลย ต่อมานะครับ ในส่วนของปืนนะครับ ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากนะครับ ที่เปลี่ยนเนี่ย ดูทรงก็น่าจะเป็นพวก rank B rank F นะ ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ นะ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เอ็ม ห้าร้อย rank F มีสามปืนนะ ปืนพก มีปืนฮิว ยู เอส พี แล้วก็ซองแฝดนะครับ rank A ไม่มี rank S ก็ก็สิบแปดนะครับ เอส เอส ก็เหมือนเดิมนะ snipe ก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็พอทรง ลูกซองนะครับ ก็พอทรงนะครับ ไม่มี rank F นะ แต่ rank A มีสองปืนนะฮะ เอส เอ็ม จี ก็พอๆทรงนะครับ rank F ก็จะมีสามปืนมี ซี จี สิบห้า วี เอส เอส ธรรมดา แล้วก็ Max สิบ นะครับ เป็นปืนใหม่ ซึ่งผมคิดว่า ค่อนข้างลั่นเร็วแต่ฆ่าใครไม่ค่อยได้นะครับ สู้พวก ปืนประเภทเดียวกันไม่ได้ เอส เอ็ม จี ลูกซองก็สู้ไม่ได้นะครับ ถ้าในระยะประชิด นะฮะ ปืนกลหนักนะครับ rank F ก็เป็น เอ็ม หกสิบ ถึงมีของแต่งก็ไม่ค่อยนิยมนะครับ ไรเฟิลนะครับ rank F นะครับ เอส เค เอส นะ ไรเฟิลระยะไกลนะฮะ เอส เค เอส นะ rank F ไรเฟิลนะครับ rank F ก็ห้าปืนนะ เอ เค เอ เอ็น เก้าสี่ เอ็น สิบสี่ พาราฟาว แล้วก็สกา นะฮะ นะ แต่ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างนี่แหละ นะครับ ตารางค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ นะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ rank A นะ นะครับ ธรรมดา แต่ถ้า rank B A แรงระดับ B นะครับ ก็ ที่มีของแต่ง เอส วาย แซด นะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะ ให้เป็น B เนื่องจากว่า หนึ่ง มีคนใช้ก็จริง แต่ มันลั่นไม่ค่อยเร็ว บางคนก็ใช้งานหัวเอา ส่วนบางคนก็ไม่ค่อยใช้ เอ็ม สี่ กันแล้วนะฮะ นะ เอส เอส ก็ ฟาร์มาร์ส นะครับ มีของแต่งไม่มีของแต่งนะ แล้วก็ เอ็กซ์ แปด สองปืนนะครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตำราซีซั่น ยี่สิบห้า หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดูภาพชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะ มานะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ ผมก็ไปพบเจอ เนื่องจากว่า ทางวัดใกล้บ้านเนี่ยครับ มีประชุมเพลิงศพนะครับ เขาก็ให้หนังสือเล่มนี้มาแล้วผมก็อ่านดู ไปมาครับ เขานะครับ นะฮะ เสียชีวิตด้วยอายุ เก้าสิบหก ปีนะครับ ซึ่ง เยอะนะนะครับ แล้วพอมาเทียบกับตำรา ตำ ตำรา โอ้ย อื้อหือ พูดแทบไม่ออกนะฮะ นะ ก็มาดูเทียบกับตำ ให้ไม่ใช่ตำราดิ พระรา เอ้ย พระมหากษัตริย์นะครับ สวรรคตเมื่อไหร่ครับ กลายเป็นปรากฏว่าผู้หญิง เอ้ย ผู้หญิงคนนี้นะครับ ก็ ห้าแผ่นดินนะ ซึ่งก็ โอ้โห ทำไมมันนานหรอวะ นะ นะครับ แม่ก๊วยเกียนนะครับส่องพลายนะครับ ก็เป็นคนที่สมุทรสงครามนี่แหละ เป็นคนห้าแผ่นดินนะครับ นะ เกิดวันที่หนึ่งพฤษภานะครับ ซึ่งรัชกาลที่หกนะครับ เทียบกับรัชกาลที่หก สวรรคต ยี่สิบหก พฤศจิกา ไม่ยี่สิบห้าก็ยี่สิบหกเนี่ยนะฮะ สองสี่หกแปด ซึ่งห่างกันประมาณห้าเดือน นะฮะ หมายความว่าก็ห้าแผ่นดินนะครับ รอหก รอเจ็ด รอแปด รอเก้า และรอสิบ โห อยู่ซะนานเลยนะฮะ ก็นับถือว่าเป็นคนห้าแผ่นดินนะครับ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน สูงสุดก็สี่แผ่นดิน อย่างเช่นสุนทรภู่ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ มาอยู่ช่องตัวเองนะครับ ก็ โห ผู้ติดตาม แปดสิบสอง คน ซึ่งก็ค่อนข้าง ที่จะ โอ้โห ดูดิ นะฮะ อันนี้คือคลิปล่าสุดนะครับ ที่ลง อัดไว้นะครับ ตอนบ่ายสามครึ่งนะ ล่าสุดนะ นะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ คริสต์มาสอีฟนะครับ คำสัญญาแห่งความตายนะครับ นะ ของ บี เอ็น เค มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ เคยเห็นสปอยมา ประมาณ สิบ วันที่แล้วนะฮะ มาดูกันว่า อันดับหนึ่งสิบ อันดับหนึ่งนะครับ <laughs> เมื่อประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ โอ้โห ติดท็อปหนึ่งครับ แปดพันหนึ่งร้อย ยอดวิวนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ อันดับสิบอยู่ที่เพลงวิบวับ สองร้อยสิบห้า วิวนะครับ ยอดวิวทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ประมาณสอง ยังไม่สองหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ คอนเทนต์อาจจะมา บ้างไม่มาบ้างนะครับ บางอันก็ยังไม่ค่อยขยับนะ เพราะไม่มีเวลาทำนะฮะ นะ ต้องอ่านกฎนะครับ ก่อนจะมาติดตามนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ ใครที่จะมากดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ก็ต้องอ่าน ด้วยนะครับ ถ้าไม่อ่านแล้วหาว่าก๊อปโดนแบนถาวรนะครับ ย้ำเลยนะ โดนแบนถาวร คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เย่.